ສະບາຍດີທຸກຄົນ ນ້ອງແນໄທລາວ สวัสดีครับ ພົບພໍ້ກັບບ່າວລາວອີກເຊັ່ນເຄີຍครับ ມື້ນີ້ຂໍອະນຸຍາດພາກเป็นภาษาไทยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ตึกช้าง สวยสุดยอดมากอะ แบบมันสูงงามพี่น้องครับ จุดเด่นเลยครับ ที่ตึกช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับฟังเรื่องราวต่างๆ ของตึกช้างแห่งนี้นะครับ ว่านี่คือเป็นฝีมือของคนไทย แล้วก็เจ้าของคนไทยนะครับ สร้างเองนะครับ ออกแบบเอง สร้างเองนะครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับผม ไป ทุกคนครับ เดี๋ยวนี้บ่าวลาวมีของขายในสินค้าใน YouTube นะครับ ก็คือเป็นแท็กสินค้านะครับ ท่านใดต้องการสินค้าเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวลงให้ดูนะครับว่ากดตรงไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ขายสินค้าที่ YouTube ก็มีนะครับ เลือกซื้อได้เลย สิ่งที่ต้องการ ท่านต้องการตรงไหน ทีวี ตู้เย็น โทรศัพท์มือถือ หรือว่าเครื่องสำอางก็มีนะครับ เดี๋ยวติดตามบ่าวลาวแล้วก็เข้ากดเข้าไปดูนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวทำหน้าที่ต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่รับฟังติดตามอยู่ รับชมแล้วก็มาฟังประวัติคร่าวๆ ด้วยกันนะครับ นี่คือตึกช้างนะครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกรัชโยธินตัดรัชดาภิเษกนะครับ นี่คือตึกช้างแห่งนี้แหล่งรวบรวมวิศวกรรมสมัยก่อนเนาะ ประมาณ 2522 นะครับ แหล่งรวบรวมวิศวกรรม วิศวกรที่ออกแบบตึกช้างเนี่ยคือศาสตราจารย์ ดร. อรุณชัยเสรี พูดคร่าวๆ ก็คือระดับประเทศนะครับ วิศวกรระดับประเทศนะครับ ที่มาร่วมช่วยออกแบบนะครับผม ท่านอรุณชัยเสรีเนี่ย จบวิศวกรจากจุฬานะครับ มหาลัยจุฬา ท่านเรียนเก่งมากนะครับ ตอนนั้นอ่ะ ตอนจบอาจารย์ที่จุฬาเป็นอาจารย์ของอาจารย์อรุณนะครับ ได้ทาบทามให้อาจารย์อรุณชัยเสรีเนี่ย ให้มาสอนหนังสือที่คณะวิศวกรรมของมหาลัยจุฬานะครับ และท่านก็ได้สอนวิชาดรอริ่งพื้นฐานให้กับนักเรียนเนาะ ได้สักพักนะ สอนได้สักพักหนึ่ง ท่านก็ได้ทุนฟูลไบรท์ไปเรียนต่อที่มหาลัยอิลลินอยส์ที่อเมริกานะครับผม อิลลินอยส์นะครับ ก็จบกลับมานะครับ ก็มาสอนต่อที่มหาลัยจุฬาอีกครั้งนะครับ เป็นอาจารย์สอนได้ประมาณ 22 ปีได้มั้งครับ ก็ได้มีปัญหาที่ กล่องเสียงนะครับ ช่วงนั้นเนาะเจ็บคอ สมัยนั้นคือการสอนไม่มีไมค์นะครับ ก็ต้องตะโกนให้เสียงดังเพื่อ ลูกศิษย์ ได้เข้าใจได้ยินได้ชัดเจนนะครับผม สมัยนั้นก็ยังว่าเนาะก็คือยังไม่มีไมค์นะครับ และต่อมาอาจารย์ท่านเนี่ย สอนหนังสือเยอะมากแล้วก็สอนไปเรื่อยๆครับคิดว่าตัวเองต้องพักละเสียงไม่ดีละคอเจ็บด้วย มีปัญหาที่คอนะครับ แล้วก็เลยลาออกจากเป็นอาจารย์นะครับ ตอนนั้นท่านเพิ่งแค่อายุได้45ปีเองครับยังไม่ถึงวัยเกษียณนะครับแต่ก็ต้องออกมาขอลาออกเพราะว่า ท่านรู้สึกว่าเริ่มไม่ดีแล้วกับอาการที่เจ็บคอนะครับ เป็นกล่องเสียงอักเสบประมาณนี้ครับ แล้วท่านก็ออกมาเปิดบริษัทนะครับ เนี่ยท่านออกมาเปิดเป็นบริษัทเป็นของตัวเองเลยนะครับ ชื่อบริษัทว่า อรุณชัยเสรี ดอนซินติ้งเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับเปิดตั้งแต่ปี 2522 ได้รับงานสำคัญมากมายนะครับเป็นบริษัทที่ออกแบบโครงสร้างนะครับผม แล้วก็งานวิศวกรรมต่างๆครับพอท่านเปิดบริษัทแล้วเนี่ย บริษัทท่านก็ประสบความสำเร็จเรื่อยมานะครับ อีกอย่างท่านก็มีชื่อเสียงด้วยนะ ในด้านนี้เนาะเขาก็ ไว้วางใจนะครับ แล้วก็มีผลงานที่ท่าน เคยออกแบบนะ ทุกท่านครับเคยออกแบบก็คือหนึ่งเลยตึกใบหยกครับตึกใบหยก 1 2นะครับ มีผลงานโดดเด่นมากมายนะครับ และท่านก็ทำมาตลอดนะครับและท่านได้รับงานออกแบบโครงสร้าง นั้นมาเรื่อยๆนะ มาจนในที่สุดอ่ะ ก็อยากมีตึกเป็นของตัวเอง และตรงนี้อ่ะ เป็นที่ดินของพ่อแกนะครับพ่ออาจารย์นะครับท่านอรุณชัยเสรีนะครับ แต่ติดที่ว่าแปลงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ดินแบบยาวไม่กว้างเท่าไหร่ครับแต่เป็นยาวเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องครับ นะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับ เป็นที่ดิน ยาว ไม่กว้างเท่าไหร่เนาะอาจารย์ก็ท่านก็เลยไป ลองไปปรึกษาสถาปนิกมือฉมังอีกคนหนึ่งครับเก่งที่สุด ท่านรู้จักกันเนาะ ท่านก็เก่งเรียนมาจาก นอกเหมือนกันครับท่านอาจารย์ผู้นี้ก็คือท่านอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์องอาจสัตรพันธ์นะครับ อาจารย์ออกแบบ อาจารย์ออกแบบ ก็เป็นสถาปนิกอัจฉริยะคนหนึ่งอะครับ จบมาจากสถาปนิก คอแนนนะครับคอแนนแล้วก็ต่อปริญญาโทที่เยล คือท่านเรียนเก่งมากนะครับ และอาจารย์คนนี้เนี่ยอาจารย์องอาจกับอาจารย์อรุณเนี่ย ท่านก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับ แก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ ยาวแบบนี้ แล้วต้องมีพื้นที่โล่งตามกฎหมาย ก่อสร้างของอาคารตึกในไทยนะครับ มีพื้นที่โล่งตามกฎหมายเนาะ เขาจะไม่มีปิดนะครับ แล้วข้างบนนี้ก็ต้องมีสวนต้นไม้ปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะ ตามกฎหมายเมืองไทยเนาะก็คุยกันเรื่อยมานะครับ คุยกันสักพักก็ได้รูปแบบทรงนี้แหละครับทรงตึกช้าง และสร้างสรรค์ในปีและสร้างเสร็จภายในปี 2540 นะครับพี่น้อง นี่มีทั้งหมด 32 ชั้นนะครับ เป็นทั้งอาคารสำนักงานแล้วก็เป็นที่พักอาศัยนะครับ พอสร้างเสร็จเนี่ยก็เป็นที่แปลกตาของคนแถวนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าจุดเด่นมากเลย ตั้งอยู่บน ตรงแยกรัชโยธินพอดีเนาะ เป็นตึกที่โดดเด่นนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ขนาดที่ CNL เนี่ย ยังยกให้เป็นตึกที่โดดเด่นที่สุด1 ใน 20 ของโลกนะครับผม โอ้โห ท่าน สุดยอดมากครับ นี่คือฝีมือของคนไทยเนี่ย นี่คือฝีมือของคนไทย แล้วก็ออกแบบ ด้วยเจ้าของ คนไทยนะครับ นี่คือการออกแบบของวิศวกรและสถาปนิกที่เก่งที่สุดในเมืองไทยก็ ในยุคนั้นเนาะก็ถือว่าโดดเด่นมากครับ ถึงกับ CNL อ่ะลงว่า1 ใน 20นะครับ ที่โดดเด่นนะครับ ติดอันดับโลกนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ คนไทยนะครับ สร้างอะไรก็แบบ อลังการมาก แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์แล้ว ก็คือมีคนเก่งๆที่จบมาจากนอกครับ นี่แหละครับ อยากให้ประเทศชาติเราพัฒนา ก็ต้องมีการเรียนรู้ เอาเป็นแบบอย่างครับ นี่คือ เมืองไทย เราก็ได้เป็นแบบอย่าง รับรู้ไว้ไม่เสียหายนะครับ ก็คือ การพัฒนาประเทศชาติไปได้ ก็คือต้องมีคนเก่งๆนะครับ ทุกที่ครับทั่วโลกต้องมีแบบนี้นะครับ ถือว่าเมืองไทยสุดยอดมากเลยครับ ที่ผลิตบุคลากรแต่ละคนแต่ละบุคคลมาออกมาเก่งๆทั้งนั้นครับ และสามารถต่อยอดในอนาคตได้ครับ นี่คือตึกช้างนะครับ โอ้โห พี่น้องครับสุดยอด เป็นเจ้าของเอง ออกแบบเองสร้างเองครับ นี่คือ ตึกช้างตั้งอยู่แยกรัชโยธินตัดรัชดานะครับ หรือตัดพหลโยธินนะครับ สุดยอดผมนับถือครับ สุดยอดจริงๆครับ ฝีมือคนไทยสร้างเองคิดเอง ลงทุนเองครับ แม้แต่พื้นที่ไม่อำนวยก็ยังสร้างเป็นรูปลักษณ์ของช้างได้พี่น้องครับ โอ้โหอลังการมาก นับถือจริงๆครับ เป็นมีบุคลากรที่เก่งเมืองไทยก็คือว่าไปเรียนจบจากนอกมาก็ต่อยอดที่บ้านตัวเองครับ ก็มาพัฒนานะครับ ถือว่า เป็นการ สร้าง เป็นการสร้างที่คุ้มค่าเพราะว่า ได้จ้างแรงงาน แล้วก็ ทำให้ตัวเองมีประสบการณ์หลายอย่างหลายๆด้านเช่น เศรษฐกิจ ทำให้ประชาชนได้มีงานทำอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า เป็นความพัฒนาในระดับประเทศเลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวลาว ก็ให้มาดูแบบ ชัดเจนว่าเต็มตาเลยครับ ว่าสวยงามแค่ไหนเนาะ บ่าวลาวก็ มีประวัติคร่าวๆแค่นี้ถ้าพูดผิดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหทางรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ตัดผ่านแล้วครับ ซึ่งตึกตัวนี้ก็โดดเด่นอลังการเห็นไหมครับ มีเป็นรูปหูช้างตาช้างแล้วก็งวงช้างครับ สุดยอดมากเลยครับ เป็นการออกแบบ สถาปนิกที่เก่งๆนะครับ มารวมตัวกันเนาะ นี่คือเมืองไทยนะครับ สร้างอะไรก็ แบบอลังการแล้วก็ออกแบบที่ทันสมัยแล้วก็ ความสวยงามโดดเด่นมากครับ ตึกนี้ได้รับการโดดเด่น ขึ้นชื่อว่า1 ใน 20 ของโลกนะครับ ทุกคนเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงเนาะประวัติศาสตร์ การ เป็นเจ้าของ ตึกแห่งนี้เนาะก็คือคนไทยสร้างเองคิดเองสร้างเองนะครับ นี่ก็ แยกรัชดา ถือว่าสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสน.ครับ ข้างล่างครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่าน สบายดีสวัสดีครับ บายบายโอ้โหตึก สุดยอดมาก สวยงาม อลังการ ตั้งเด่นมากครับตรงแยกรัชดานะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวยมาก สวย